นี่ทุกท่านช่วยกันกด Like กด Subscribe กันหน่อยได้ไหมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมในคลิปต่อๆไปนะ ถ้าเป็นไม่ได้ก็ช่วยกดแชร์ด้วยละเพื่อที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักช่องนี้ของผมกันอีกมากขึ้นนะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่กด Subscribe จนมาถึงทุกวันนี้นะ สำหรับคนที่ยังไม่กด Subscribe เนี่ยก็ช่วยกันกดกันคนละทีหน่อยก็แล้วกันเนาะถือว่าเป็นกำลังใจให้กับตัวผมในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันเนาะเอาละเราไปดูคลิปนี้กันได้เลย หายท่านด้วยผม Samegi navin ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Genshin Impact กันเช่นเคย ตอนนี้เราก็อยู่กันใน patch 5.8 กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับ patch 5.8 เนี่ยก็ได้มีการเพิ่มพื้นที่เข้าใหม่เนาะก็จะเป็นพื้นที่ที่ผมอยู่ณบริเวณนี้เลยเนาะซึ่งพื้นที่ใหม่ก็จะมีหน้าตาเป็นประมาณนี้เลยฮะซึ่งถ้าเอาตามเนื้อเรื่องแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นรีสอร์ทสำหรับชาวนัดลานะที่ใช้พักผ่อนกันนะซึ่งสำหรับ map นี้เนี่ยก็จะมีทางฝั่งของกิจกรรมที่ได้รับการเพิ่มเข้ามาด้วยซึ่งกิจกรรมก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้เลยฮะสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะมีทางฝั่งของเนื้อเรื่องให้เราได้เล่นถึง 4 ตอนเลยก็จะเป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็จะมีทางฝั่งของ skin ของตัวเบนเดตฮะที่ได้รับการเพิ่มเข้าใหม่เนาะซึ่ง skin ก็จะมีหน้าตาเป็นประมาณนี้ฮะก็จะเป็น skin ของชาวนัตลานเลยเนาะ
ベニー冒険団出発。
ก็ทำมาได้สวยงามแล้วก็เท่อยู่ในแบบนึงฮะสำหรับ skin เบนเน็ตนะซึ่ง patch นี้ก็จะมีทางฝั่งของ skin ของตัวเยอะหลานด้วยเนาะซึ่งบอกตามตรงเลยว่า skin เยอะหลานนี่ค่อนข้างจะเซ็กซี่มากเลยเนาะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้ก็แล้วกันนะเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะมีทางฝั่งของแจกอาวุธด้วยฮะก็จะเป็นดาบใหญ่เนาะพร้อมกับของขัดเลย ซึ่งอาวุธดาบใหญ่ก็จะมีหน้าตาเป็นประมาณนี้นะซึ่ง option เนี่ยมันทำมาเพื่อสำหรับตัว Ineffa ฮะซึ่ง Ineffa เนี่ยก็จะเป็นตัวละครตัวใหม่ของ patch นี้เนาะแล้วก็จะมีปฏิกิริยาใหม่ด้วยก็คือชาร์จจันทรานั่นเองเดี๋ยวเราค่อยว่ากันทีหลังก็แล้วกันสำหรับตัวลูกเล่นของตัว Ineffa เนาะเอาว่าดาบใหญ่ก็จะมีหน้าตาเป็นประมาณนี้ฮะสำหรับกิจกรรมเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่แยกออกมาอีก4กิจกรรมก็เป็นแยกย่อยมาอีกประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราค่อยว่ารายละเอียดแล้วก็ detail ทีหลังก็แล้วกันตอนทัวร์กิจกรรมทั้งหมดเนาะแล้วก็ patch นี้ก็จะมีการมาของฝั่งของเนื้อเรื่องหลักด้วยซึ่งเนื้อเรื่องหลักเนี่ยก็จะเป็นเนื้อเรื่องเกริ่นนำของนอตไคลฮะซึ่งนอตไคลเนี่ยก็จะเป็นเมืองใหม่เนาะซึ่งก็จะเป็นเมืองจันทราซึ่งเราก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าในอนาคตเนี่ยเราจะไปเจออะไรกันบ้างเนาะสำหรับเมืองนอตไคลเอาว่าก็เป็นประมาณนี้สำหรับเนื้อเรื่องหลักเนาะแล้วก็จะมีทางฝั่งของตัวละครตัวใหม่อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นคือตัว Ineffa ก็จะเป็นตัวละครธาตุไฟฟ้าแล้วก็ใช้หอกด้วยเนาะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้แล้วก็มีการเพิ่มเพลงเข้าใหม่เนาะก็เป็นเพลงของนัดด้านเลยเอาว่าก็เป็นประมาณนี้แล้วก็สำหรับพื้นที่ใหม่เนี่ยก็จะมีการสำรวจแล้วก็ให้เพชรมาด้วยเนาะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้นั่นเองเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ากิจกรรมทั้งหมดเนี่ยของ patch นี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างเนาะ โอเคตอนนี้เราก็อยู่กันหน้าทางฝั่งของ YouTube Official แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ากิจกรรมทั้งหมดของ patch 5.8 เนี่ยมีอะไรกันบ้างเนาะสำหรับกิจกรรมแรกนี้ก็จะเป็นกิจกรรม co-op ฮะซึ่งก็จะเป็นหนึ่งในสี่กิจกรรมที่ผมว่าไปข้างต้นเนาะซึ่งหลักๆเอาไงสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยมันจะให้เราสาดสีในเวลาที่มันกำหนดนั่นเองเนาะสำหรับกิจกรรมนี้มันก็คือสปาตูนที่บ้านเองเนาะต่อมาก็จะเป็นทางฝั่งของกิจกรรมแก้ puzzle นะซึ่งหลักๆแล้วเราต้องสลับ2ตัวละครนี้ไปมาเพื่อในการแก้ puzzle ในแต่ละด่านเนาะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้เองเนาะสำหรับกิจกรรมนี้ต่อมานี้ก็จะเป็น Sniper Elite ที่บ้าน หลักๆนี้กิจกรรมนี้จะให้เราเล่นเป็น sniper แล้วก็มายิงพวกป้ายไม้พวกนี้นั่นเองเนาะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้นั่นเอง แล้วก็ต่อมานี่ก็จะเป็นกิจกรรมแนวใช้พละกำลังฮะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ให้เราแค่ใช้พละกำลังอย่างเดียว ให้เรามา scratch แผ่นใส่มอนเพื่อที่จะสร้าง damage วงกว้างด้วยเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองเนาะสำหรับกิจกรรมนี้ ก็จะเป็นการ scratch แผ่นให้กดตรงจังหวะแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยสร้าง damage วงกว้างประมาณนี้นั่นเองเนาะ ต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมถ่ายรูป ซึ่งก็จะเป็นประมาณนี้ก็เหมือนหลายกิจกรรมที่ผ่านมาเนาะก็คือถ่ายรูปตามโจทย์ที่มันกำหนดมาให้ ต่อมาก็จะเป็นทางฝั่งของ Ray Rai Overflow ซึ่ง Ray Rai Overflow ก็มีแทบจะทุก patch เนาะสำหรับกิจกรรมนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น skin เบนเน็ตก็สามารถรับได้ทางฝั่งของกิจกรรมเลย แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น skin ทางฝั่งของตัวเยอหราน ก็จะมีหน้าตาเป็นประมาณนี้บอกตามตรงเลยว่า skin นางสวยมากแทบจะเปลี่ยนเป็นคนละคนไปเลยเนาะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้เองสำหรับ skin เยอหรานต่อมาก็จะเป็นทางฝั่งของอาวุธ ซึ่งอาวุธเนี่ยทางซ้ายเนี่ยเป็นอาวุธ5ดาวฮะซึ่งจะเป็นอาวุธประจำตัวทางฝั่งของ Ineffa แล้วก็อาวุธ4ดาวก็จะเป็นอาวุธทางฝั่งของอาวุธกิจกรรมเนาะสามารถเล่นกิจกรรมแล้วก็แลกได้เลยว่าก็เป็นประมาณนี้นั่นเองสำหรับกิจกรรม patch 5.8อะเนาะโดยรวมแล้วเป็นอีกหนึ่ง patch ที่ค่อนข้างจะ relax ฮะไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะหลักๆจะแล้วจะไปเน้นทางฝั่งของสำรวจ map ใหม่แล้วก็ทางฝั่งของเนื้อเรื่องหลักที่เพิ่มเข้าใหม่เนาะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้แหละโอเคเดี๋ยวเราไปทางฝั่งของตัวละคร Ineffa เลยดีกว่าว่า gameplay ของนางเนี่ยเป็น gameplay ยังไงกันบ้างเนาะโอเค ตอนนี้เราก็อยู่หน้าทางฝั่งของห้อง test ตัว Ineffa แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า skill รายละเอียดโดยรวมมีอะไรบ้างอะเนาะสำหรับตัว Ineffa เนี่ยก็จะเป็นตัวละครตัวแรกเลยก็ที่เป็นชาวนอตคลายเนาะแล้วก็จะมีปฏิกิริยาธาตุแบบใหม่มาด้วย ซึ่งปฏิกิริยาธาตุแบบใหม่นั้นชื่อว่าชาจันทรานั่นเอง ผมมองว่าในอนาคตเนี่ยเราอาจจะได้เจอพวกชาวนอตคลายที่มีปฏิกิริยาธาตุที่เป็นธีมที่ชื่อว่าจันทราอะไรพวกนี้อีกอะเนาะตัว Ineffa เนี่ยก็จะเป็นตัวละครตัวแรกเลยที่เป็นชาวนอตคลายแล้วก็ไม่ปฏิกิริยาธาตุแบบใหม่ที่ชื่อว่าชาจันทรานั่นเองซึ่งชาร์จจันทราเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ระหว่าง2ธาตุก็คือธาตุน้ำแล้วก็ธาตุไฟฟ้านั่นเองเนาะก็จะเป็นปฏิกิริยาธาตุที่ชื่อว่าชาร์จจันทราเลย ซึ่งถามว่าชาร์จจันทราเนี่ยมันทำอะไรได้ ซึ่งไอชาร์จจันทราเนี่ยมันจะมีความสามารถที่ว่าตอนที่เราแปะไฟฟ้าแล้วก็น้ำลงไปใส่มอนเนี่ยมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าเมฆไฟฟ้าซึ่งไอเมฆไฟฟ้าเนี่ยมันจะสามารถที่ว่าช่วยสร้าง damage ไฟฟ้าให้กับมอนโดยตรงได้ แล้วก็ช่วยในการแปะธาตุไฟฟ้าโดยตรงเลยนั่นเองเอาว่าก็เป็นประมาณนี้สำหรับปฏิกิริยาธาตุที่ชื่อว่าชาร์จจันทรานั่นเองเนาะผมมองว่าในอนาคตเนี่ยเราอาจจะได้เห็นตัวละครในนอตคลายตัวอื่นๆเนี่ยที่มีปฏิกิริยาธาตุที่เป็นธีมจันทราอะไรแบบนี้ก็ได้อันนี้เราก็ต้องรอดูกันต่อไปเนาะสำหรับตัวละครนอตคลายต่างๆเนาะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียด skill กันบ้างดีกว่าเนาะสำหรับโจมตีปกติก็เป็นประมาณนี้สำหรับ skill E ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะซึ่ง skill ของนางเนี่ยก็จะสามารถ สร้างโล่กับตัวเองได้เองก็จะเป็นโล่ไฟฟ้าเนาะซึ่งก็โล่ก็จะหนาตามด้วยนั่นเอง ซึ่งหลังจากที่เรียกโล่ออกมาแล้วเนี่ยก็จะสามารถเรียกหุ่นยนต์ออกมาได้ด้วยเนาะซึ่งหุ่นยนต์เนี่ยก็จะชื่อว่าบริจิต้าซึ่งไอหุ่นยนต์เนี่ยผมขอเรียกชื่อว่าเจ้าบริจิตก็แล้วกัน ซึ่งหุ่นยนต์เนี่ยก็จะมีความสามารถที่ว่าสร้างความเสียหายไฟฟ้าให้กับ monster โดยตรงเลยนั่นเองเนาะหรือเอาง่ายๆคือหลังจากที่เราเรียกหุ่นยนต์มามันก็จะมีความสามารถในการช่วยแปะธาตุไฟฟ้าด้วยนั่นเองเนาะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้เนาะสำหรับ skill E ต่อมาก็จะเป็นทางฝั่งของตัว ulti ซึ่ง ulti ก็จะมีเป็นประมาณนี้ไม่ค่อยมีนะมากเนาะก็สร้างความเสียหายไฟฟ้าเป็นวงกว้างเอาว่าก็เป็นประมาณนี้นั่นเองเนาะต่อมาก็จะเป็นทางฝั่งของ passive เนาะซึ่ง passive นี้เนี่ยมันก็จะเป็น passive ที่ buff skill E ฮะถ้าหากเกิดปฏิกิริยาธาตุชาร์จจันทราเนี่ยเจ้าตัวบิจิตเนี่ยก็จะสามารถสร้างความเสียหายไฟฟ้าแรงขึ้นนั่นเองเนาะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะต่อมานี่ก็จะเป็น passive ทางฝั่งของ ulti หลังจากที่ตัว Ineffa กด ulti ไปเสร็จปุ๊บก็จะทำการ buff ค่าความชำนาญธาตุให้กับตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีมเลยนั่นเองเนาะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้เองต่อมาก็จะเป็นทางฝั่งของ passive ทำอาหารนะซึ่งดูโดยรวมแล้วเนี่ยเหมือนจะไม่มีอะไรมากใช่ไหมฮะแต่พอผมอ่านประโยคนี้เนี่ยดูเหมือนว่ามันแอบมีลูกเล่นอยู่หน่อยนึงนะก็คือนอกจากนี้ดูเหมือนว่าใน Nod-Krai จะสามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์ของเจ้าบริจิต้าได้ด้วยวิธีบางอย่าง อันนี้เราก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเราสามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์เจ้าบริจิต้าได้ด้วยวิธีอะไรบ้างเนาะอันนี้เราก็ต้องดูกันต่อไปเนาะมันอาจเป็นลูกเล่น detail เล็กๆน้อยๆที่มันเพิ่มเข้ามาเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปลอง test กันเลยดีกว่าเนาะ ซึ่งปฏิกิริยาธาตุชาร์จจันทราแบบที่ผมบอกนะก็คือการใช้ชาร์จไฟฟ้าจากตัวจากนอตคลายเนาะก็เป็นประมาณ
投資対象
อาจจะสังเกตได้ว่ามันจะมีเมฆขึ้นมา
ロックオン。
ซึ่งมันเป็นปฏิกิริยาธาตุของชาวนอตคลายฮะก็คือปฏิกิริยาธาตุชาร์จจันทรานั่นเองเนาะของตัวทางฝั่งของ Ineffa ว่าก็เป็นประมาณนี้
交渉は終わりです。
ก็ประมาณนี้ ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่เล่นง่ายๆฮะเป็นได้ทั้ง support แล้วก็เป็นทั้ง
防衛モード起動。
DPS เอาว่าก็เป็นประมาณนี้เนาะสำหรับตัว Ineffa
7号式モジュール。
ซึ่ง ผมชอบลูกเล่นอย่างนี้ก็คือชาร์จจันทราของนางแล้วก็คือสามารถเรียกเมฆไฟฟ้าออกมาในการช่วยโจมตีได้แล้วก็แปะธาตุได้ แล้วก็หุ่นยนต์ของนางเนี่ยก็สามารถช่วยโจมตีได้ด้วยเช่นกันเนาะซึ่งหุ่นยนต์ก็ประมาณนี้หุ่นยนต์บริจิต้า <laughs> เดี๋ยวผมเรียกว่าบริจิตนี่แหละเอาว่าก็เป็นประมาณนี้นั่นเองเนาะเดี๋ยวเราไปหน้าสรุปกันเลยดีกว่าถึงข้อดีข้อเสียของตัวละครตัวนี้เนาะ โอเค ตอนนี้เราก็มาพูดถึงข้อดีข้อเสียทางฝั่งของตัว Ineffa กันบ้างดีกว่าเนาะ ผมมองว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่ข้อเสียเนี่ยแทบจะไม่มีเลยดีกว่า แล้วก็เป็นหนึ่งตัวละครที่จะครบจบในตัวเดียวเลยดีกว่าเนาะ เป็นตัวละครที่สามารถเป็นได้ทั้ง sup แล้วก็เป็นได้ทั้ง DPS เลยเนาะโอเคเดี๋ยวเราพูดถึงข้อดีกันดีกว่าเนาะสำหรับข้อดีของตัว Ineffa เนี่ยก็เป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่สามารถแปะธาตุไฟฟ้าได้ฮะซึ่งไม่ว่าเราจะสับตัวละครตัวไหนมาตัวทางฝั่งของ Ineffa ก็จะทำการแปะธาตุไฟฟ้าอยู่นั่นเองเนาะก็คือเจ้าหุ่นยนต์บริจิตของนางนั่นเองเนาะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้ต่อมาก็จะเป็นทางฝั่งของเจ้าโล่ของตัว Ineffa ซึ่งโล่ Ineffa ก็จะเป็นโล่ทางฝั่งของโล่ไฟฟ้าเนาะซึ่งโล่เนี่ยก็หนาตาม Attack ด้วยนั่นเองเอาว่าก็เป็นประมาณนี้ต่อมาก็จะเป็นทางฝั่งของตัว ulti ของนางเนี่ยสามารถ buff ค่าความชำนาญธาตุให้กับทีมได้ด้วยนั่นเองเนาะแล้วก็ข้อดีหนึ่งข้อเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะ นับรวมเป็นดีไหมก็คือปฏิกิริยาธาตุรูปแบบใหม่ก็คือปฏิกิริยาธาตุชาร์จจันทรานั่นเองเนาะผมมองว่าปฏิกิริยาธาตุชาร์จจันทราเนี่ยมันคือการยกระดับปฏิกิริยาธาตุชาร์จไฟฟ้าให้มันดีขึ้นมากกว่าเดิมนั่นเองเนาะแล้วก็ปฏิกิริยาธาตุชาร์จจันทราของนางเนี่ยมันสามารถช่วยในการ support ในการแปะธาตุไฟฟ้าได้ด้วยนั่นเองเนาะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับข้อดีของตัว Ineffa เนาะก็เป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่เป็นมาจากเมืองนอตคลายแล้วก็มีลูกเล่นปฏิกิริยาธาตุแบบใหม่ด้วยนั่นเองเนาะถามว่าเปิดตู้กาชาตู้เนี้ยถามว่าคุ้มไหมผมมองว่ามันก็เป็นตัวละครหนึ่งตัวที่ก็คุ้มอยู่ในระดับหนึ่งนะถามว่าควรเก็บงบเอาไว้ patch หน้าดีหรือเปล่าผมมองว่า patch หน้าจากที่ผมเห็นเนี่ยมันมีโรมากับฟินช์ที่มันเข้ามาเนาะซึ่งผมก็ไม่ขอพูดเยอะละเดี๋ยวโดนมีเล่นไม่อยากเอา leak มาพูด <laughs> ผมมองว่า patch หน้ามันก็โอเคอยู่ในระดับนึงแต่ถ้าใครอยากเปิดประสบการณ์หรือมีงบเยอะๆหรืองบมันเหลือเนี่ยก็คุณก็ลองเปิด Ineffa มาลองเล่นกันหน่อยก็แล้วกันมันก็เป็นหนึ่งตัวละครที่เปิดประสบการณ์ในการเล่นแล้วก็โดยรวมแล้วเนี่ยมันเป็นหนึ่งตัวละครที่ไม่แย่ในระดับนึงเป็นได้ทั้ง support เป็นได้ทั้ง DPS แล้วก็นางก็เป็นตัวละครหนึ่งตัวที่สามารถแปะไฟฟ้าได้ตลอดด้วยก็เป็นประมาณนี้แล้วก็รวมถึงให้โล่กับทีมได้ด้วยนั่นเองเนาะก็เป็นประมาณนี้เองสำหรับ Ineffa ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่คุ้มค่าแก่การเปิดถ้าใครมีงบเหลือนะ <laughs> แต่ผมอยากจะเก็บงบไว้ patch หน้ามากกว่าซึ่ง patch หน้าก็จะมีทางฝั่งของตัวรัวมาแล้วก็ฟินฮะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้นี่เองเนาะสำหรับตัว Ineffa ที่ผมมองดูทั้งหมดเนาะรวมถึงข้อดีแล้วก็ข้อเสียด้วย ซึ่งผมมองว่าข้อเสียตัว Ineffa นี่เป็นตัวละครที่แทบจะไม่มีเลยดีกว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะดีมากอยู่ในระดับหนึ่งก็แล้วกันเนาะสำหรับตัว Ineffa และนี่ก็คือคลิปทั้งหมดในวันนี้ที่ผมมองนับดูทั้งหมดนะเนาะก็เป็นอีกหนึ่ง patch ที่ผมมองว่าโอเคเป็นหนึ่ง patch ที่เนื้อเรื่องแล้วก็ map ทำออกมาได้สนุกแล้วก็เล่นได้เพลินๆอยู่ในระดับหนึ่งนะส่วนเนื้อเรื่องหลักเนี่ยผมยังไม่ได้เล่นเนาะแต่ผมขอรีวิวเนื้อเรื่องกิจกรรมหน่อยก็แล้วกัน
万物には終わりがある。
ว่าทำออกมาได้ดีมาก
時間も例外ではない。
แล้วก็ทำออกมาได้น้ำตาซึมได้อันว่าก็เป็นประมาณนี้ก็แล้วกันนะเนาะสำหรับกิจกรรม patch นี้แล้วก็ตัวละคร patch นี้เนาะทั้งหมดนะเนาะอ่ะไว้เจอกันใหม่อีกทีเมืองนอตคายเลยก็แล้วกันนะท่านผู้ชมอ่ะไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าเนาะ See ya.